เรตติ้งตอนจบ ป้อมปางบรรพ์ จริงไหม ต่ำที่สุดในรอบหลายปี ลาจอไปแบบประทับใจแฟนละครสุดๆ สำหรับละครดราม่าลึกลับเรื่อง ป้อมปางบรรพ์ จากค่ายดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ที่เคลียร์ปมคาใจ ทั้งเรื่องความรักและความแค้นไปได้อย่างสนุกเข้มข้นครบรสจนหยดสุดท้าย งานนี้พระนางอย่างแบงค์อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ กับปิ่นชรินพรเงินเจริญ เลยมาเป็นตัวแทนขอบคุณแฟนๆ พร้อมฝากข้อคิดส่งท้ายที่ได้จากละครเรื่องนี้ว่า ขอบคุณแฟนๆ ที่ติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณช่อง เจ็ด เอช ดี และพี่หลอดมากๆครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสเล่นละครเรื่องนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย ผมหวังว่าละครเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิดเรื่องของกฎแห่งกรรม แล้วก็การปล่อยวางไม่ยึดติด ทำให้ได้รู้ว่าคนเราต้องรู้จักปล่อยวาง ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้น ผมเชื่อว่าการปล่อยวางสิ่งเก่าๆ ที่ทำให้ชีวิตเราล้มเหลวแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ มันก็จะดีกว่านะครับ และปิ่นได้เผยว่า ละครเรื่องนี้เป็นละครหลังข่าวเรื่องแรกของปิ่น ขอบคุณแฟนๆ ช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกคนที่ติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ และขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสปิ่น สำหรับปิ่นแล้วถ้ามองใน part ตัวละครเข็มหอม ข้อคิดที่ได้จากละครเรื่องนี้ ปิ่นมองว่าเรื่องของคำพูด คำมั่นสัญญาเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราได้พูดหรือสัญญาอะไรเอาไว้แล้ว ก็ต้องทำให้ได้ ต้องรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้อย่างดีที่สุดค่ะ และล่าสุดได้มีเหล่าบรรดาแฟนๆละครเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก ในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม อาทิ หัวข้อกระทู้ที่ชื่อ เรตติ้งช่อง เจ็ด ป้อมปางบรรพ์จบไม่ถึงฝั่ง และได้มีแฟนๆที่ชื่นชมเรื่องนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่ง อาทิ ป้อมปางไม่ถึงสี่สักที ดีด้าไปลองทำละครสไตล์ตัวเองถนัด ลงหลังข่าวดีกว่า ปางเสน่หายังทำได้ดีเลย อย่าท้อ แค่เรื่องนี้เนื้อหาไม่มีอะไรขยายมาสักขนาดนี้ เอาโฟกัสแบบทีเดียวจบ ไม่ต้องแยก part ไม่เอาผีวิมานมนตรา ป้อมปางบรรพ์ก็ไม่ work ทั้งคู่ที่เป็นละครใหม่ แต่ก็ไม่อยากให้รีเมค กลับไปทำละครแนวถนัดเถอะ ถึงจะชนะช่องอื่น แต่กับช่องเจ็ดถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานมากๆ ไม่สุดสักทาง กลับไปทำละครเย็นเถอะ เอาแนวถนัด หลังข่าวพักก่อนไม่ได้จริงๆ จบต่ำสุดในรอบหลายปีเลยนะเนี่ย ปกติบ้งแค่ไหนทุกเรื่องก็จะต้องจบสี่ ป้อมปางบรรพ์เดาเอาไว้ว่า สามจุดเจ็ด ถึง สามจุดแปด ก็ตาม จริงๆ ถ้าปรับเรื่องความกระชับจะลงตัวเลย ขนาดเราดูสดตั้งแต่ อี พี แรก เรายังรู้สึกถึงความออกทะเล แต่เนื้อหาหลักกลับไม่ไปไหน เดาว่าคงต้องทำแบบนี้ เพื่อให้ได้จำนวนตอนตามที่กำหนด จริงๆ ถ้าไม่ซีเรียสจำนวนตอนและโฟกัสที่การเดินเรื่องคงน่าติดตามมากกว่านี้ และยังมีความคิดเห็นอื่นๆอีกมากมาย